อ๋อ อ๋อ เฟี้ยวครับ สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ และการพิสูจน์ของผมในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องที่เพื่อนๆขอผมเข้ามาครับ แต่ไม่ใช่แค่ขอเท่านั้นนะครับ ส่งของมาให้ผมด้วยครับอู้สุดยอดจริงๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของของมันก่อนดีกว่านะครับ เพราะเขาไม่ได้บอกผมว่าเป็นอะไรครับ เขาบอกว่าเป็นของเล่นอย่างหนึ่งครับ อยากให้พี่ลองเอามาหาทำคลิปอะไรดูนะครับ ผมก็คิดว่าจะมาทำคลิปพิสูจน์เนี่ยแหละครับ เราลองมาดูกันดีกว่าครับว่ามันคืออะไรครับ เอาบะคาดาบะ วู้มาแล้วครับนี่ครับ มันเป็นของชิ้นเล็กๆนะครับ คือคนส่งเขาไม่ได้บอกชื่อมาครับ เขาเขียนแค่ที่อยู่เขาไม่ได้บอกชื่อครับ ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นใครยังไงครับ เขาอาจจะไม่อยากประสงค์ออกนามหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ หลายๆคนที่ส่งของมาไม่ค่อยบอกชื่อเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ว่าเขินหรือยังไงครับ จริงๆบอกมาได้นะครับ บอกชื่อเข้ามาเลยครับ จะได้รู้ว่าอ่าใครเป็นคนส่งมาให้ผมครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่ส่งของเข้ามาให้นะครับ เรามาแกะดูกันดีกว่าครับว่าข้างในมันคืออะไรครับ ของเล่นอะไรเนาะปึ๊บปึ๊บโอ้โหมีอีกชั้นหนึ่งครับเนี่ยนี่ว่าสองชั้นเลยครับ โว้ว นี่ครับ นี่คือของที่เขาส่งเข้ามาครับ นี่ถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ มันคือไอ้ hand spinner หรือ fidget spinner อะไรแล้วแต่คนเรียกครับ แต่เอ๊ะทำไมนี้มันมีแค่สอง นะครับ ที่ผมเคยเห็นรูปที่คนใช้มันจะเป็นสามนี่ครับ อ่า น่าจะใช่ครับนี่ นี่ครับ อ๋อ โอ้ย fidget spinner ครับ นี่ครับ ผมไม่แน่ใจว่า ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ครับ แต่ดูน้ำหนักของมันนี่มันหนักมากเลยครับ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นพลาสติกเหมือนที่ผมเคยเห็นที่มันเป็นสามแฉกนะครับ อันนี้มันเป็นสองแฉกแต่หนักมากว่าน่าจะเป็นโลหะ ไม่แน่ใจว่าเป็นอลูมิเนียมหรืออะไร แต่ว่าโหนี่หนักมากจริงนะครับ ยอดครับ โอ้ เฟี้ยวครับ แต่เอ๊ะเจ้า fidget spinner นี้เราจะพิสูจน์อะไรมันกันได้นะครับ เอางี้ดีกว่าครับ เนี่ยครับ ในเมื่อมันหมุนไม่หยุดอย่างนี้ใช่ไหมครับ เรามาพิสูจน์กันดีกว่าครับ ว่ามันจะหมุนได้นานเท่าไหร่ถึงจะหยุดครับ อ่า ไม่แน่ใจนะครับว่าในคู่มือมันมีบอกหรือเปล่าว่าปกติมันหมุนนานเท่าไหร่แล้วจะหยุดอย่างนี้นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาลองหมุนแล้วก็จับเวลาดูนะครับว่ามันหมุนได้นานเท่าไหร่ถึงจะหยุดนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าแต่ละรุ่นมันจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ของผมมันเป็นรุ่นแบบสองแฉกอย่างนี้นะครับ ก็โอ้แต่ว่าสวยมากครับ สีทองนี่ครับแจ่มเลยครับ อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นที่จะไปพิสูจน์มันนะครับ ผมพูดถึงประวัติของไอ้เจ้าสิ่งนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่แกะดูว่าเป็นอะไรผมก็ลองไปค้นหาข้อมูลดูนะครับ โอ้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ คือไอ้เจ้า fidget spinner เนี่ยมันมีหลายคนเรียกหลายแบบนะครับ fidget spinner มั่ง finger spinner มั่ง แล้วแต่ครับ มันเรียกอะไรก็ได้ไม่ผิดครับ เข้าใจตรงกันก็พอครับ เหมือนที่ผมพูดไปทุกครั้งนะครับ การสื่อสารสำคัญที่ความเข้าใจนะครับ เจ้า fidget spinner นะครับ มันเอาไว้เล่นแก้เหงาครับ ไว้พวกคนที่ชอบอยู่ไม่นิ่งนะครับ คนเพื่อนๆนึกภาพออกไหมครับว่าเวลาแบบไปที่ไหนแล้วเจอคนแบบ แบบเคาะโต๊ะมั่งแบบติดนิ้วมั่งกัดเล็บมั่งแบบ อยู่ไม่สุขครับคือคนที่อยู่ไม่สุขครับเขาจะเป็นอย่างนั้นนะเขาต้องหาอะไรทำนะซึ่งบางครั้งเนี่ยมันมีเสียงดังรบกวนคนรอบข้างนะครับเขาก็เลยคิดค้นของเล่นสักอย่างหนึ่งครับที่ให้คนพวกเนี้ยอยู่กับตัวเองนะครับก็เลยออกมาเป็นตัวนี้ขึ้นมาครับซึ่งตอนเริ่มแรกนะครับมันมาจากเว็บ Kickstarter นะครับเว็บ Kickstarter ก็คือเว็บที่เรามีไอเดียอะไรเราก็เอาไปแล้วก็ระดมทุนเพื่อสร้างมันออกมานะครับซึ่งไอ้เจ้า Fidget Spinner เนี่ยครับก็เริ่มจาก Kickstarter เนี่ยแหละครับมีคนคิดที่จะทำอันนี้ขึ้นมาก็เลยไประดมทุนแล้วก็ออกมาเป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้นะครับซึ่งก็แน่นอนนะครับเหมือนของทุกสิ่งทุกอย่างนะครับตอนเริ่มต้นที่เขาคิดด้วยความยากเย็นความยากลำบากทำวิจัยเยอะแยะมากมายนะครับแต่พอทำของออกมาปุ๊บอ่าของจีนมาก๊อปแป๊บเดียวราคาเหลือแค่ไม่ถึงร้อยก็มีครับเจ็ดสิบแปดสิบบาทนี้ครับผมเห็นตามเว็บนะครับผมก็คิดจะซื้ออยู่นะครับที่เป็นพลาสติกอะครับพลาสติกอันละเจ็ดสิบบาทนะครับทั้งนี้ของจริงจากเว็บ Starter นี่ราคาก็เรียกว่าหลายร้อยเลยนะครับ <laughs> แบบของจีนมาก๊อปเร็วมากครับ Kickstarter ออกไม่นานนี้ก๊อปทันทีเลยนะครับนั่นแหละครับประวัติที่มาที่ไปของไอ้เจ้า Fidget Spinner นี้นะครับทีนี้ครับเรามาลองพิสูจน์กันดีกว่าครับว่าเจ้า Fidget Spinner นี้มันจะหมุนได้นานเท่าไหร่นะครับมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆอ่านี่นะครับดูกันใกล้ๆครับนี่ครับ Fidget Spinner ครับจะหมุนอย่างนี้ครับหมุน ตรงนี้ที่ผมอ่านมานะครับเขาบอกว่าถ้าของที่ดีมันจะไม่มีเสียงครับไอ้ตัวนี้มันยังพอมีเสียงอยู่ได้ไหมครับ อ่ามันพอมีเสียงแสดงว่ามันอาจจะไม่ใช่ของดีมากหรือว่ามันอาจจะฝืดหรือยังไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับคนที่ส่งมาไม่ได้ให้รายละเอียดผมเลยครับว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับมาแต่เราเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันดีกว่าครับนี่ครับนาฬิกาจับเวลาครับนี่ผมให้เพื่อนๆเห็นไปพร้อมๆกันเลยครับให้ดูเลยครับว่ามันใช้เวลานานเท่าไหร่กันแน่นะครับนะครับ อันนี้ผมวางไว้ที่โต๊ะดีกว่านะครับจะได้ว่าเห็นได้ชัดๆนะครับ โอเคนะครับ เอาเลยครับเริ่มนะครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับใกล้หยุดนิ่งแล้วครับนี่ครับ ตอนนี้หนึ่งนาทีประมาณหนึ่งนาทีครึ่งนะครับใกล้หยุดแล้วครับพอหยุดให้มันหยุดนิ่งก่อนเลยครับพอนิ่งปุ๊บผมค่อยกด pause นะครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ ปึ๊บอ่านี่ครับ เป็นเวลา หนึ่งนาทีกับสี่สิบวินาทีนะครับเรียกได้ว่าเจ้า fidget spinner โลหะตัวนี้ผมไม่แน่ใจเป็นโลหะหรืออลูมิเนียมหรือสักอย่างนะครับมันหมุนได้หนึ่งนาทีสี่สิบวินาทีนะครับแต่เพื่อเป็นการพิสูจน์ครับมันต้องทำซ้ำๆใช่ไหมครับคราวนี้ผมจะลองอีกทีหนึ่งครับแต่ว่าลองบนมือครับดูว่าถ้าหมุนบนมือนี้มันจะได้น้อยกว่าหรือว่ามากกว่านะครับลองดูใหม่นะครับนะครับทีนี้มาลองหมุนบนมือนะครับ โอเคต้องหมุนให้แรงสุดเลยนะครับ สตาร์ทดูครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับเวลาใกล้เคียงกันเลยครับแปด สามเก้า สี่สิบ เลยมานิดนึงครับ โอเคอันนี้นะครับสำหรับหมุนบนมือนะครับมันได้หนึ่งนาทีสี่สิบสี่นะครับคือตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเพราะว่าอยู่บนมือกับอยู่บนโต๊ะหรือว่าเพราะว่าแรงในการหมุนนะครับแต่แสดงว่ามันก็ใกล้เคียงกันใช่ไหมครับเขาว่าอยู่ที่ประมาณหนึ่งนาทีสี่สิบวินาทีนะครับทีนี้ครับเพื่อเอาให้แน่ชัดครับจะลองหมุนเป็นแนวตั้งดูนะครับเนี่ยครับคือผมจะลองจับหมุนแบบนี้ดูนะครับไม่รู้ว่ามันจะทำให้หมุนได้น้อยลงหรือเปล่านะครับลองดูกันอีกทีนะครับเมื่อกี้บนโต๊ะหนึ่งนาทีสี่สิบบนมือหนึ่งนาทีสี่สิบสี่นะครับคราวนี้ลองแนวตั้งนะครับนี่นี่แหละครับคือการพิสูจน์ครับต้องทำซ้ำหลายๆรอบและลองหลายๆแบบนะครับมาลองดูกันนะครับ เริ่มเบาแล้วครับเริ่มเบาแล้วครับ ได้แค่ประมาณหนึ่งนาทีสิบสี่วินาทีนะครับนี่ครับ หนึ่งนาทีสิบสี่วินาทีเท่านั้นนะครับก็เรียกได้ว่าการหมุนในแนวตั้งเนี่ยมันก็น่าจะมีผลต่อระยะเวลาในการหมุนได้ของไอ้เจ้า fidget spinner นี้นะครับเมื่อกี้ผมหมุนแนวตั้งมันลดลงครับได้แค่หนึ่งนาทีสิบสี่วินาทีนะครับแต่ก็ใกล้เคียงนะครับก็มันอยู่เรทที่ประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆนะครับไม่เชื่อนะครับว่าของเล่นชิ้นเล็กๆที่ดูไม่มีอะไรนี้มันสามารถหมุนได้อย่างนี้ครับก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะสามารถเป็นไปได้จริงๆนะครับก็อย่างที่เห็นกันไปนะครับสำหรับเจ้า fidget spinner นี้นะครับมันหมุนได้ประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆนะครับถ้าหมุนแนวตั้งได้หนึ่งนาทีสิบสี่วินาทีนะครับถ้าวางบนโต๊ะหรือบนมือได้หนึ่งนาทีสี่สิบวินาทีนะครับ ยังไงก็ตามนะครับผมมีแค่แบบเดียวครับเลยสามารถพิสูจน์ได้แค่แบบเดียวนะครับไงเพื่อนๆมีแบบอื่นลองมาหมุนนะครับแล้วจับเวลาดูครับยังไงมาคอมเมนต์บอกผมนะครับว่าของเพื่อนๆเป็นแบบไหนและทำได้นานเท่าไหร่นะครับของผมเป็นอลูมิเนียมหรือโลหะไม่แน่ใจนะครับทำได้ประมาณหนึ่งนาทีสี่สิบวินาทีนะครับกับการหมุนแบบนี้ครับก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับกับเพื่อนๆที่ส่งอันนี้เข้ามาให้นะครับผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครยังไงนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับและถ้ามีใครอยากจะส่งอะไรให้อีกก็ส่งมาได้เลยครับเต็มที่เลยครับผมชอบมากครับการพิสูจน์แบบนี้ครับหรือว่าไม่ต้องส่งมาก็ได้ครับแค่แนะนำเข้ามาว่าอะไรที่มันน่าสนใจให้ผมมาลองพิสูจน์แบบไหนหรือว่าเอามาชำแหละอะไรอย่างนี้นะครับเออเออเออน่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมน่าจะทำคลิปชำแหละไอ้เจ้า fidget spinner นี้นะครับต้องขออภัยน้องที่ส่งมาจริงๆนะครับเรามาลองชำแหละดูข้างในกันครับว่ามันเป็นยังไงครับเดี๋ยวไว้รอในรายการชำแหละแล้วกันนะครับก็เช่นเคยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอการพิสูจน์นี้ของผมก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง ห้าห้า Infinity นะครับผมมีคลิปวิดีโอใหม่ลงทุกวันเว้นวันเลยนะครับจะเน้นหลักเรื่องการพิสูจน์ครับแล้วก็จะมีสิ่งของที่น่าสนใจมีเรื่องราวที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายนะครับยังไงก็เข้ามาลองกดติดตามดูนะครับยังไงวันนี้ผมและการพิสูจน์การหมุนของ Fidget Spinner นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอไปเล่นก่อนครับสนุกมากเลยครับจงจำเอาไว้ให้ดีนะครับสิ่งที่คุณรู้จากปากคนอื่นไม่เก่งเท่าเห็นด้วยตาตัวเองหรอกนะครับสวัสดีครับ